ครับ 1 2 ความและประสงค์แล้วนะครับก็ขอ เรียนเชิญท่านประธานนะครับ คือแพรป้ายนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่าน ครับกิจกรรมวันนี้ครับก็มีหลายกิจกรรมนะครับนะพร้อมกับตัวแทนนะครับ หน่วยงานนะครับ สำหรับผู้ที่จะรับมอบนะครับหมวก สายหันเดินไปเลยนะครับ
ลองดูก่อนนะ เดี๋ยวเงยหน้าขึ้น โอ้ย ดี เดี๋ยวไป จบแล้วไม่เป็นไร หมดยัง หมดแล้ว
ต้อนรับปีใหม่ หรือจัดงานเข้าดาวในพื้นที่จังหวัดพะเยา โดยในเทศกาลปีใหม่นี้จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนช่วงเทศกาลคริสต์มาสต่อเนื่องกันระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม ปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และการก่อความป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ การรักษาความสงบเรียบร้อย และดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร สถานีตำรวจภูธรแม่กา จึงได้ประสานความร่วมมือ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นการปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่าย สร้างวินัยจราจร ลดจำนวนผู้เสียชีวิต ระดมกวาดล้างอาชญากรรม ดูแลนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ และแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน
ท่าน ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรแม่กา ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยพะเยา ฝ่ายปกครองภาคีเครือข่ายและเพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทุกท่านครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยห่วงใยประชาชนและระดมกวาดล้างอาชญากรรม ดูแลนักท่องเที่ยว ช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับในส่วนของขบวนนะครับ ก็จะเป็นรถนำก่อนนะครับ ปลดปล่อยรณรงค์นะครับก็ได้เริ่มไปแล้วนะครับ
และขออำนวยอวยพร ให้กิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จ